สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋มีรถปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆมาแนะนำให้กับทุกท่านนะคะ ใครที่มองหารถใช้งานอยู่นะคะ เป็นขนาดเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรนี่เก๋แนะนำเลย คันนี้เป็นรถปี 2020 ด้วย กับเจ้า Toyota Yaris นะคะ เป็นรุ่น Ativ 1.2 mid คันนี้รถปี 2020 เลขไมล์แค่ 30,000 เท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทนะคะ ใครสนใจคันนี้นะกับราคาดีราคา 389,000 รายละเอียดของตัวรถนะคะ เดี๋ยวเก๋พาชมรอบคันเลย บอกได้เลยว่าคุ้มเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้งานราคาประหยัดแน่นอน มาดูในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าคันนี้ได้เป็นแบบ multi reflector มาเลยนะคะ สวยๆ ใสๆ แบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยของสะเก็ดหินใดๆเลยนะคะ กันชนด้านหน้านี้เป็นแบบ black grille นะคะ คือสวยมากไม่มีร่องรอยของการชนใดๆเลย เลขทะเบียนก็สวยนะคะ คันนี้ 2566 นะคะ ได้เลขทะเบียนนี้เลย โครงสร้างเดิมๆ ได้รถโครงสร้างเดิมๆ แบบนี้เลยนะคะ กระโปรงหน้ารถนะคะ ไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มใดๆ สันเหลี่ยมยังคมๆ ได้สีเทาดำคันนี้นะสวยมากนะคะ คันนี้เป็นสีที่หายากด้วย ส่วนตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อเดิมจากโรงงานโตโยต้าเลยนะคะ ยางเป็นยางปีใหม่ๆเลยนะคะ ใช้กันยาวๆเลย คันนี้ถือว่าเป็นรถที่พร้อมใช้งานแล้วก็สวยมากนะคะ เป็นรถปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยคันนี้นะคะ หายากมาก ส่วนกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำสีดำมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ก็ถือว่าคือโครงสร้างเดิมๆนะคะ คือรถปีใหม่ๆเนี่ยคุ้มมากเลยนะคะ ได้รถใหม่ป้ายแดงนะคะ แต่ราคาประหยัดลงเยอะเลยนะ ส่วนรายละเอียดของรอบคันนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกระจกรถนะคะ ทุกบานเป็นกระจกเดิมจากโรงงานโตโยต้าเลยนะคะ ลูกค้าคุ้มมาก คันนี้ 389,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 เท่านั้นนะคะ ส่วนด้านในของตัวรถนะคะ คอนโซลด้านหน้าสะอาดสะอ้านเลย ดูแลมาอย่างดีเลยนะคะ คันนี้ดูแลอย่างดีแล้วก็ใช้งานน้อยแบบนี้เลย เบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำกำมะหยี่ นี่สลับเป็นสี two-tone แบบนี้เลยถือว่าพรีเมียมมากๆ ด้านในของตัวรถนะคะ มีพรมตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้ว เป็นยางนะคะยางที่รองพื้นตรงนี้เป็นของแท้ของยาริสเลยนะคะ แผงข้างประตูคันนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ คันนี้คือสวยมากตัวปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ทุกอย่างเป็นโครงสร้างเดิมแบบนี้เลย ซอกหน้าตรงนี้น็อตทุกตัวนะคะ ไม่เคยขยับเขยื้อนเลย ทุกอย่างเป็นโครงสร้างเดิมเลยนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน ซอกเสาบีตรงนี้นะคะน็อตไม่เคยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ไม่เคยขยับเขยื้อนเลยแผ่นเพจยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะจ๊ะใครสนใจคันนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดที่เกได้เลย ได้รถปี 2020 ด้วย คันนี้จัดยอดได้เต็มเลยนะคะ ใครสนใจนะอยากจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นนะคะ แล้วได้อีโคคาร์ที่มีความประหยัดน้ำมัน แล้วมีขนาดกระทัดรัดแบบนี้นะคะ หาที่จอดได้ง่าย ๆ เลย ใครสนใจ Toyota Yaris Ativ คันนี้โทรหาเกได้เลยนะคะ ได้รถสวยๆ โครงสร้างเดิมๆแบบนี้ไปใช้งานแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะถึงจะเป็น Eco Car แต่ body เขานะ ก็เทียบเทียบกับ Vios ได้นะ เทียบเทียบกับ Vios ได้นะคะ แล้วก็ให้ความประหยัดน้ำมันมาด้วยเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรนะคะ ให้ความประหยัดน้ำมันแน่นอน นี่เดินทางใกล้ไกลสะดวกแน่นอนค่ะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 เท่านั้น ใครอยากได้คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มเพราะเลขไมล์30,000 เท่านั้นนะคะ มาดูด้านในนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นแบบ multifunction มานะคะ คันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มา ได้จอ touchscreen แท้จากโตโยต้าเลยนะคะ ได้แอร์ออโต้มาด้วย เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ CVT นะคะ ส่วนตัวเบาะนะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำกำมะหยี่ เดินด้ายสีฟ้าแบบนี้เลยถือว่าพรีเมียมมากๆเลยนะคะ กับคันนี้นะ เป็นรถโตโยต้าที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีอันดับหนึ่งเช่นกันกับ Yaris Ativ นะคะ คันนี้ปี 2020 นะคะ ได้สีเทาดำแบบนี้ไปใช้งานเลย รถตัวจริงสวยมาก อยากให้มาชมรถตัวจริงกันนะคะ แล้วทดลองขับฟรีได้เลยนะคะ แล้วจัดไฟแนนซ์นะคะ ดอกเบี้ยตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้น ใครสนใจนะคะ ทักหาเกโทรหาเกได้เลยที่เบอร์ 0834300683 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรืออยากมาชมรถตัวจริงนะคะ สามารถมาชมรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ตรงนั้นจะเป็นสำนักงานใหญ่นะคะ มาที่สาขา 2 ก็ได้ อยู่ซอยเสรีไทย 95 มาง่ายๆเลยนะคะ อยู่ริมถนนเสรีไทยเลย สนใจรถคันนี้เก๋บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอน และลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากจัดไฟแนนซ์เรายังมีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆ แค่สนใจรีบโทรหาเก๋ได้เลยนะคะ รถคันนี้สวยมาก รถตัวจริงสวยมากเลยนะคะ อยากให้ได้รถดีๆ เกรด A ไปใช้งานกัน เอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เก๋จะมารีวิว รถราคาพิเศษรถสวยๆคันไหนอีกฝากกดติดตามเก๋ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ